สวัสดีครับนี่คือรายการ Xston Cast Gameing ครับ
ตูดปลื้มนะครับ
นี่คือรายการ Xstone นะครับแล้วคุณคือใครครับ
ผมคือแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับที่เป็น
คุณชื่ออะไรครับ
เออผมชื่อนายครับ อะไรครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเออคุณไม่ใช่คุณครับ
เอ้า
แล้วชื่ออะไรครับ
เอ้า ทำไมมันเหมือนของฮาร์ล็อกเกอร์เลย รับยังอ่ะ
ฮัลโหล
เหรอ
ไม่ได้ครับ
What
ฮัลโหลสวัสดีครับ
แต่ก็ไม่ถึงเรา
ผมนะครับเนี่ย
ตั้งพัน
ฮัลโหลคุณม่อน
ผมมัน
ฮัลโหลคุณม่อน
เหรอ
โอเคครับผมจะมีอะไรถามคุณอีกครับว่าปลาอะไรควายงงครับ
บางยังมีไฟอะ
ปลา
ไอ้คุณอีกอย่างหนึ่งผมชอบอิน intro คุณมากเลย
อินโทรผมเหรอ
มหาทูดี้เพสโต
อ๋อ ครับผมครับขอบคุณครับ
ของแคบผม
คุณชอบมากเลยคุณผมให้คุณสิบไลค์
วันนี้ วันนี้จะมาสัมภาษณ์อะไรเออมามาคุยอะไรกับผมนะครับ ถึงเรียกผมมาขนาดนี้ครับ
ก็พอดีครับผมไปซื้อส้มตำไม่จ่ายคุณช่วยไปจ่ายให้หน่อยครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับส้มตำวะ
อ้าว ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย
อ้าว
ครับมาเอาจริงๆนะครับ จะมีคำถามอะไรมาถามผมบ้างนะฮะ
ผมอยากถามคุณว่ามีถั่วไหม
อย่าสตันเลย
คุณอย่างเงือบครับรู้ คุณนี่ครับคุณถามอะไรคุณเดมอนหน่อยครับ
เอาเห็นไม่ติด
สวัสดีครับ
คุณเดมอนครับ ทำไมคลิปคุณตลกจังครับ
อะไรนะครับ
ทำไมคลิปคุณตลกมากเลยครับ
ตลกเลยครับ
ตลกครับ
ตลกฮาไก่ด้วยครับ
นักไก่
มีมีฮาหมูป่ะครับ
ไม่มีนะมีแต่
ไก่ไม่พอ
มีแต่ฮาเป็ดนะ
เสื้อมันแรงเสื้อมันแรงทั้งทานไฟเก่า
ปิดปิดก่อนปิดก่อน
ทานไฟ
โอเคคุณครับ วันนี้จะมาทำอะไรกันอีกครับสัมภาษณ์คุณแค่นี้นะครับ
สัมภาษณ์แค่นี้เองเหรอครับ ไม่ได้ถามอะไรผมเลยต้นตั้งแต่ต้นคลิปมานี่
คุณเนครับคุณถามถามอะไรหน่อยครับ เขาอยากให้ถามมากเลย
ถามว่าอะไรครับ
สุครับทำไมคนซับคุณเยอะจังครับ ผมถามเรื่องแต่ละความเดิมคุณ
คนเอ่อคนซับผมนี่ก็ไม่ได้เยอะเลยมากนะครับ ก็เพราะว่ามีคนมาบอกรักทัวร์นะครับ ก็เลยเยอะครับ
มันเกี่ยวอะไรกับถั่วครับ
ดู
ก็นั่นแหละครับ เอางี้ครับ ผมไม่ไม่นอกเรื่องแล้วก็คือไอ้นี่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยที่จริงซับผมมีแค่เอ่อห้ามั้งครับ ประมาณห้าหรือสี่นี่แหละ ตอนนั้นเพิ่งสร้าง channel ครับ
ครับแล้วไงต่อครับ
จากนั้นนะครับคลิปแรกที่ผมลงใน YouTube นะครับมันไม่ใช่คลิปเกมมันเป็นคลิปที่
เดี๋ยวผมไปดูก่อน
เหมือนกดลัชครับแบบกดมันมีสิ่งนะครับ
เดี๋ยวผมขอเลื่อนไปดูก่อนเป็นดรามแพสยี่สิบสี่อันเดอร์กราวด์ครับ
ใช่ครับพวกนั้นแหละครับอัน
อันนี้เลยนะครับคุณทุกคนนะ
แรกๆเลยครับ
ครับผมเห็นแล้วครับ
มีอยู่คลิปหนึ่ง มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่
โอ้โหเยอะมากอ่ะ
รีวิวมีคนดูพันสองนะครับ
ร้อยห้าสิบสอง
พันมีมีคลิปหนึ่งด้วยที่มีพันสองวิวอันนั้นไม่มั่นใจว่า
นี่ไง หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดครั้งวิวหนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดวิวแล้ว
ขึ้นมาเยอะขนาดนั้น ครับอันนั้นผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันขึ้นมาเยอะขนาดนั้นได้ยังไงครับ
ครับ คุณเอครับมีอะไรจะถามถามอีกเลยครับ
เออ เออ แล้ว
จะถามว่าผมแคสเกมอะไรไหม
แล้วคุณได้สับผมยังครับ
คุณกด subscribe Xston ยังครับ
เอ่อ
แล้วคุณซื้อโลโก้ด้วย
ถ้า เอามาให้ผมนี่ผมก็จะไปกดให้นะครับแต่แต่ถ้าผมยังไม่รู้เรื่องแล้วเอ่ออะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวถ้าออกมาเดี๋ยวผมก็ไปกดให้
คุณครับผมมี ผมมีคำถามมาหามาให้คุณอีกแล้วครับ
อืมจะตามครับ
ไม่ต้องเอาฮามากนะครับเดี๋ยว
ครับผมผมไม่เคยหาครับ คุณครับคุณเดมอนนะครับคุณรู้จักคนที่ชื่อม่อนไหมครับ
ฮาทีนี่ต้องรีบวิ่งขี้นะครับ
คุณครับคุณเรียกม่อนคุณเรียกคุณคุณม่อนให้หน่อยครับ
โดเรมอนนะครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมม่อนนะครับ
ครับแล้วคุณเห็นคุณ DEMON KIDz ไหมครับ
คุณ DEMON KIDz ก็คือม่อนนะครับ
อ้าวเหรอครับผมเพิ่งรู้นะไม่บอกว่าดูนะเนี่ยตัวเธอ
รู้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ด้วยนะเธอ
โอเคก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมามาแบบยังไงอะสัมภาษณ์ part หนึ่งก่อนแล้วกัน
สัมภาษณ์ part หนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ
อืมตั้งนานเพิ่งสัมภาษณ์พักหนึ่งโอ้โห
ครับเดี๋ยวเรา ไปฟังดูนะครับว่าจะเป็นตั้งแต่ต่อนะครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับเจอเจออะไรครับเจอเจอขวานไหมครับ
ครับ สิครับโจแจ
เจอเจอเจอประแจครับบ๊ายบายครับ
เจอจอประเจครับ คุณอย่าเพิ่งปิดนะครับ
โจแจ
บาย